สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับกับคลิปคุยหลังดูซีรีส์ House of the Dragon อี พี ที่สาม Second of His Name สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดคุยภาพรวม เล่าความรู้สึก บวกกับสปอยเนื้อหาจากที่ดู อี พี สาม มาครับ โดยผมจะแบ่งคลิปนี้ออกเป็นสองส่วน คือการเล่าเนื้อเรื่องที่ใส่การวิเคราะห์ของผมลงไปด้วย และส่วนความรู้สึกหลังจากที่ผมดูซีรีส์ อี พี ที่สาม ครับ ตามไทม์ไลน์ในซีรีส์ อี พี ที่สาม เนี่ยห่างจาก อี พี ที่สอง ประมาณ สาม ปีครับ หลังจากการแต่งงานใหม่ของวิสริสกับอาริเซน เธอได้ให้กำเนิดบุตรชายคือเอกอน ซึ่งมันทำให้เรนิล่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะถูกแทนที่ ทั้งในฐานะรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก และในฐานะลูก เราจะเห็นเลยครับว่าเหล่าขุนนางและประชาชนทั่วทั้งอาณาจักรต่างยินดีกับวิสริสที่ได้ลูกชายคนโตสักที ซึ่งมันชัดเจนมากครับจากบรรยากาศงานเลี้ยงล่าสัตว์ในป่าคิงส์วูดที่สตอมแลนด์ และก็ดูเหมือนว่าขุนนางส่วนใหญ่ต่างก็คิดว่าสักวันเรนิล่าก็คงโดนถอดจากตำแหน่งรัชทายาทและเอกอนจะได้ขึ้นแทนในตำแหน่งนี้ครับ ดังนั้นเรนิล่าจึงแสดงออกมาอย่างชัดเจนครับว่าเธอโกรธ เธอไม่พอใจและต่อต้านการกระทำหลายอย่างที่พ่อพยายามจะทำให้เธอ รวมไปถึงเธอไม่ต้องการที่จะคบค้าสมาคมกับอาริเซนในฐานะเพื่อนอีกต่อไปครับ มีเพียงคำสั่งในฐานะของราชินีจากอาริเซนเท่านั้นที่เธอจะยอมฟัง กษัตริย์วิสริสเองด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาว และมองว่าเรนิล่ากำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก เพราะขาดกำลังสนับสนุนจากผู้ภักดี เลยคิดจะจับคู่ให้เธอ โดยอยากให้เรนิล่าแต่งงานกับเจสันแลนนิสเตอร์ ลอร์ดผู้ปกครองแคสเตอรี่ล็อก ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้ครับก็เนียนเข้าหาเธอตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกันเลยครับ แต่สุดท้ายก็แห้วไป โชคร้ายหน่อยครับ เจตนาดีของวิสริสไม่ได้ถูกมองว่าดีในสายตาของเรนิล่า เธอมองว่าสิ่งที่พ่อเธอทำแค่เพียงต้องการเอาใจลอร์ดชั้นสูงในอาณาจักร เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้บัลลังก์เหล็ก และผลักไสเธอให้รีบไปไกล ด้วยเหตุนี้แหละครับ จึงเกิดเหตุการณ์โต้เถียงระหว่างเธอกับพ่อ โดยหลังจากการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดกับวิสริสเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน เธอก็ผละออกมาจากงานเลี้ยงครับ ด้วยความโมโห เธอวิ่งขึ้นม้าและควบเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว เซอร์คริสตันโคหนึ่งในคิงส์การ์ดจึงรีบกระโดดขึ้นม้าอีกตัวและไล่ตามเธอไปครับ ผมว่านะครับเซอร์คริสตันโคกับเรนิล่าเนี่ยต้องมี something อะไรบางอย่างแน่นอนครับ เพราะตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งก็เหมือนว่าเรนิล่าเนี่ยสนใจในตัวเซอร์คริสตันโคมาตลอด แต่คงจะสมหวังยากหน่อยครับ เพราะหนึ่งในคำสาบานของเหล่าคิงส์การ์ดเนี่ยคือการจะไม่แต่งงานตลอดชีวิต คริสตันโคไล่ตามเรนิล่าจนทันครับ และก็พยายามโน้มน้าวให้เธอกลับออกไปที่ที่พักโดยเร็ว แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ เขาจึงต้องอยู่กับเรนิล่าเพื่อปกป้องเธอ พอตกกลางคืนครับ พวกเขาถูกซุ่มโจมตีจากหมูป่า ซึ่งมันก็จู่โจมใส่เรนิล่าจนเกือบจะฆ่าเรนิล่าได้แล้วครับ เพราะยังดีที่คริสตันโคมาช่วยได้ทัน และแทงหมูป่าตัวนั้นจนล้มลง แต่มันก็ยังไม่ตายครับ ตอนนั้นเรนิล่าก็เลยคว้ามีดสั้นที่พกมา แทงเข้าไปที่หมูตัวนั้นจนแทบจะนับครั้งไม่ได้ครับ เลือดที่เปียกโชกไปทั้งตัวของเรนิล่าเลย ผมคิดว่าการกระทำเนี้ยคงเป็นการระบายความคับข้องใจทั้งหมดของเธอ เกี่ยวกับแรงกดดันในการแต่งงาน และความกลัวเรื่องสถานะการเป็นรัชทายาทนั่นแหละครับ ก็วิสริตเพิ่งจะได้ลูกชายคนโต เป็นใครก็ต้องกังวลเป็นธรรมดา ย้อนกลับไปที่งานเลี้ยงล่าสัตว์ในป่าคิงส์วูดหน่อยครับ งานเนี้ยจัดขึ้นเพื่อฉลองอายุครบสองขวบของเอกอน แต่ด้วยความบังเอิญครับ สัตว์ที่น่าสนใจในการล่าครั้งนี้ที่สุด คือกวางสีขาวเพศผู้ ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกครองสตอมแลนด์มาก่อน การฆ่ากวางตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนการอวยชัยจากเหล่าทวยเทพ ให้ลูกชายตัวน้อยของวิสริตยิ่งใหญ่ดังเช่นเอกอนผู้พิชิตที่เขาตั้งชื่อตามครับ ทุกคนล้วนสนุกกับงานเลี้ยงนี้ครับ ยกเว้นวิสริตที่เพิ่งจะทะเลาะกับลูกสาวมาหมาดๆ เขาดื่มตลอดทั้งคืนจนเมาแทบดึงสติไม่อยู่ เขาพูดกับภรรยาของเขาครับว่า เหตุผลที่แต่งตั้งเรนิล่าเป็นราชทายาทก็เพื่อปกป้องดินแดนจากเดมอน เขาแต่งตั้งนางด้วยความรัก โดยที่ไม่สนใจนิมิตของตัวเองที่ว่าทารกเพศชายที่เกิดจากเขาจะสวมมงกุฎของผู้พิชิต เขาอยากให้นิมิตนี้เป็นจริงมาตลอดครับ เขาจดจ่อกับความปรารถนานี้มานานแสนนาน จนความปรารถนานี้ทำให้ภรรยาคนแรกของเขาต้องตาย เขาโทษตัวเองในเรื่องนี้อยู่ตลอดครับ และเขาก็คิดว่าการแต่งตั้งเรนิล่าเนี่ยคือการทำให้เขาหลุดพ้นจากความโศกเศร้าเสียใจนี้ คิดว่าการแต่งตั้งนางเป็นทายาทแล้วจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ และเขาก็สารภาพกับเธอครับว่าที่จริงแล้วเขาไม่คิดจะแต่งงานใหม่ด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าจะมีลูกชาย มันจึงทำให้เขารู้สึกลังเลครับว่าตัวเขาเองทำผิดไปหรือเปล่า ที่แต่งตั้งลูกสาวเป็นรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองครับ คนของวิสริตก็มารายงานว่าพบกวางแล้ว แต่มันไม่ใช่กวางขาวนี่สิครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เจอกวางแล้ว ขุนนางของเขาจึงแนะนำให้เขาสังหารมันไปครับ อย่างน้อยก็เป็นกวางเหมือนกัน คงจะแทนกันได้ วิสริตก็เลยลงมือฆ่ากวางตัวนั้นทันทีครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ดูยินดีนะกับการสำเร็จภารกิจล่าครั้งนี้สักเท่าไหร่ครับ ตัดภาพมาที่เรนิล่ากับเซอร์คริสตันโคที่กำลังนั่งมองงานเลี้ยงอยู่บนหน้าผา พวกเขาเจอเข้ากับกวางสีขาวเพศผู้ที่คนของวิสริตตามหากันทั้งคืนครับ โดยกวางตัวนั้นจ้องมองมาที่เธอครู่หนึ่ง แล้วก็เดินจากไป มันเหมือนกับการที่เหล่าทวยเทพส่งสัญญาณให้เรนิล่าครับว่า เธอเป็นทายาทโดยชอบธรรมของบัลลังก์เหล็ก จากนั้นทั้งคู่ก็กลับมายังกระโจมที่พักครับ โดยที่เธอกลับมาในสภาพโชกเลือดเช่นนั้น ก็สร้างความแปลกใจไม่น้อยให้แก่กษัตริย์และก็คนอื่นๆ ก็แน่ล่ะครับ องค์หญิงหายตัวไปทั้งคืน พอตกเช้ามากลับมาพร้อมกับเนื้อตัวมอมแมม และก็ศพของหมูป่า โดยที่ไม่ได้แสดงอาการกลัวหรือพูดอะไรสักคำ เป็นใครก็ต้องงงครับ เพราะว่าเธอเป็นองค์หญิง ด้วยวิสัยของผู้หญิงอ่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ยังไงก็ต้องมีแสดงอาการกันบ้างครับ แต่เนี่ยไม่มีเลย เรนิล่าไม่มีการแสดงอาการอะไรเลย นอกจากการเดินมาหน้านิ่งๆ ครับ หน้านิ่งๆอย่างเดียว หลังจากการล่าจบครับ ทุกคนก็กลับมาที่ King's Landing มือขวาของกษัตริย์ออตโตไฮทาวเวอร์พยายามเกลี้ยกล่อมลูกสาวของเขา อลิเซนให้โน้มน้าวกษัตริย์วิสริสว่าควรแต่งตั้งเอกอนเป็นรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก แต่อลิเซนก็ยังคงยืนยันครับว่าเรนิล่าจะเป็นราชินีที่ดี หลังจากนั้นอลิเซนก็กลับไปคุยกับวิสริสโดยหัวข้อการพูดคุยคือการแต่งงานของเรนิล่าและจดหมายขอความช่วยเหลือจากเวมอนเวลาเลียน น้องชายของลอร์ดคอริสเวลาเลียน โดยอลิเซนกระตุ้นให้เขาตอบสนองต่อคำขอของเวมอนครับ เธอชี้ให้เห็นเหตุผลว่าแบบไหนดีกว่าอาณาจักรมากกว่าระหว่างแคลปฟีเดอร์รุ่งเรืองหรือให้ถูกกำราบไปโดยเดมอน โดยในที่สุดครับ กษัตริย์ก็ทำตามที่อลิเซนแนะนำ เขาสั่งให้เคลื่อนกำลังพลไปช่วยรบที่สเตปสโตน ซึ่งเรนิล่าเนี่ยก็เข้ามาพอดีครับ วิสริสพยายามถามความเห็นของลูกสาว ซึ่งเธอก็บอกไปยังวิสริสครับว่าความเห็นของเธอไม่ได้มีน้ำหนักเพียงพอให้พิจารณาหรอก เหมือนทุกๆครั้งที่นำเสนอไปนั่นแหละ การตอบแบบนี้ครับมันเหมือนการเปิดประเด็นพูดคุยระหว่างพ่อกับเธอ ทั้งเรื่องการแต่งงาน เรื่องการที่เธอจะถูกแทนที่ด้วยลูกชายของอลิเซน วิสริสก็พยายามชี้แจงกับเธอครับว่าเขาไม่ได้ขวนขวายหาใครมาแทนที่เธอเลย ส่วนเรื่องแต่งงานเขาก็ยอมให้เรนิล่าเป็นคนเลือกคู่ครองของตัวเอง และเขาก็สาบานด้วยครับว่าจะไม่มีใครมาแทนที่ของเธอได้ ทั้งในฐานะรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก และในฐานะลูก ตัดภาพมาในฝั่งสเตปสโตนครับ หลังจากที่เริ่มสงครามกับแคลปฟีดเดอร์มาเกือบสามปี เดมอนและคอริสกำลังจะพ่ายแพ้ครับ พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับแคลปฟีดเดอร์ให้ได้ แต่ด้วยกลยุทธ์ของแคลปฟีดเดอร์ที่อาศัยลักษณะทางภูมิประเทศที่เป็นช่องแคบและถ้ำชิงความได้เปรียบ ทำให้มังกรไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้เลยครับ ลอร์ดคอริส เรนอร์เวลาเลียน และเวมอนเวลาเลียนกำลังประชุมศึกกันอยู่ครับ ซึ่งพวกเขามีความกังวลเป็นอย่างมาก เนื่องจากกำลังพลและอาหารกำลังร่อยหรอไปทุกทีทุกที ซ้ำร้ายกำลังใจของทหารก็แย่ลงเรื่อยๆ เพราะยังมองไม่เห็นทางที่จะชนะได้เลย ซึ่งในตอนนี้เองครับ เรนอร์ก็เสนอแผนการต่อลอร์ดคอริส ว่าพวกเขาต้องการใช้เหยื่อล่อดึงความสนใจให้แคลปฟีดเดอร์ออกมาจากถ้ำ และเมื่อพวกคนเลี้ยงปูออกมาหมด ก็จะใช้กองทัพและมังกรเข้าบดขยี้ โดยเรนอร์เสนอให้ใช้เดมอนเป็นเหยื่อล่อในแผนการนี้ครับ หลังจากที่ขี่คาแร็กซิสบินพ่นไฟไปรอบๆ เดมอนก็กลับมาเข้าร่วมประชุมสภาสงครามครับ ทันใดนั้นเองครับเซอร์อดัมผู้ส่งสารจาก King's Landing ก็มาถึง เขานำจดหมายของวิสริสส่งให้เดมอน เดมอนก้มหน้าลงอ่านจดหมายอยู่ครู่หนึ่งครับ หลังจากนั้นเขาก็หยิบหมวกขึ้นมา ทุบไปที่เซอร์อดัมผู้น่าสงสาร แบบไม่ยั้งเลยครับ เหตุผลที่เดมอนยั่วขนาดนั้น เป็นเพราะเนื้อความในจดหมายครับ โดยจดหมายเนี้ยเนื้อความหลักๆมีแค่สองอย่างครับ คืออย่างแรกวิสริสต้องการบอกกับเดมอนว่าเขาเป็นห่วงน้องชายของเขา และอย่างที่สองคือการเยาะเย้ยเดมอนครับว่า ถ้าไม่มีพี่ชายแบบเขาคอยช่วย เดมอนก็คงไม่มีทางทำอะไรสำเร็จเลย ซึ่งนี่มันเป็นเหมือนการจี้ใจดำแก่เดมอนครับ เพราะเหตุผลที่เขาเข้าร่วมสงครามนี้ ก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อพี่ชาย ถ้าเขาชนะได้เพราะกำลังสนับสนุนที่วิสริสส่งมา มันคงเป็นอะไรที่ไม่อาจยอมรับได้สำหรับเขาแน่ๆครับ ด้วยจดหมายจากวิสริสทำให้เดมอนเนี่ยยอมทำตามแผนของเลนอร์ครับ เขาพายเรือไปที่บัตโซนด้วยตัวคนเดียว พร้อมยกธงขาว และวางดาบ Dark Sister ในมือลง เพื่อเป็นการล่อให้ศัตรูออกมาจากถ้ำ หลังจากนั้นเมื่อศัตรูชะล่าใจ เขาก็เปิดฉากโจมตีด้วยตัวคนเดียวครับ ศัตรูคนแล้วคนเล่าที่ต้องตายไป ห่าธนูจำนวนมากที่พุ่งลงมาจากหน้าผา ก็พลาดเป้าตลอด แครฟฟีดเดอร์จึงต้องเรียกระดมพลเพิ่มเติมครับ ซึ่งรู้ตัวอีกทีลูกน้องของเขาก็อยู่กลางลานกว้างกันหมดแล้ว แต่จนแล้วจนรอดครับ ในที่สุดเดมอนก็เพลี่ยงพล้ำเขาโดนธนูยิงไปหลายดอก และเริ่มจนมุม ศัตรูล้อมเขาไว้ในทุกด้านครับ ทันใดนั้นเองครับ กองทัพของลอร์ดคอริสก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลังของพวกศัตรู และมังกรก็บินโฉบลงมาพ่นไฟใส่ศัตรูจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน มังกรตัวนี้ไม่ใช่คาแร็กซิสนะครับ แต่เป็นซีสโมก มังกรของเลนอร์เวลาเลียนที่เข้าร่วมศึกนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นกองทัพของตัวเองเพลี่ยงพล้ำ แครฟฟีดเดอร์ก็เดินกลับเข้าไปในถ้ำครับ ซึ่งตอนนี้เดมอนที่จ้องมองเขาอยู่ก็ตามเขาเข้าไปครับ ตอนเข้าไปเนี่ยเข้าไปสองคนนะครับ แต่ตอนกลับออกมามีแค่เดมอนหนึ่งคน และเลือดที่โชกไปทั้งตัวพร้อมกับอีกครึ่งหนึ่งของแครฟฟีดเดอร์ หลังจากที่ดู อี พี ที่สามเนี่ย ผมมีสามอย่างครับที่อยากพูดถึง อย่างแรกเลยครับ คือการ time skip ของ อี พี นี้ ตามไทม์ไลน์ในซีรีส์ของ อี พี ที่สามเนี่ย ห่างจาก อี พี ที่สองอยู่สามปีครับ แต่ความรู้สึกมันคือมันเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ความรู้สึกร่วมกับตัวละครมันยังคงอยู่ครบเลย ช่วงเวลาสามปีที่ time skip ไปเนี่ย เรารู้ได้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยที่ซีรีส์ไม่ต้องบอกอะไรเรามากมาย ผมขอเพิ่มเติมให้หน่อยนะครับ ตามข่าวมีการยืนยันว่าในซีรีส์ซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะกินเวลานานถึงสามสิบปีครับ แล้วก็จะมีการ time skip เกือบทุกตอนเลย ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการ time skip แล้วสองครั้งนะครับ คือใน อี พี ที่สอง time skip ไปหกเดือน แล้วก็ใน อี พี ที่สามนี้ time skip อีกสามปี ซึ่งผมอยากให้ทุกคนจำไว้นะครับ เรื่องการ time skip ของแต่ละ อี พี เนี่ย มันจะช่วยในการดูซีรีส์ของเราได้เยอะเลยครับ อย่างที่สองครับคือมังกร แน่นอนครับว่าตามที่ทางทีมผู้สร้างซีรีส์ยืนยันมา เราจะได้เห็นมังกรถึง สิบเจ็ด ตัวครับในซีรีส์ House of the Dragon รวมๆแล้วครับตอนนี้เรามีมังกรให้เห็นทั้งสิ้น สาม ตัวครับ คือไซแรกของเรนิล่า พาแร็กซิสของเดมอน และก็ซีสโมของเรนอร์ ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าอีก สิบสี่ ตัวเนี่ยจะโผล่มาในช่วงไหนบ้าง อย่างที่สามครับและสุดท้าย เอ็ม วี พี ของซีรีส์ อี พี สาม เนี่ยผมยกให้เดมอน ทาร์แกเรียนครับ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า อี พี เนี้ยถูกสร้างมาเพื่อเขาจริงๆ ทั้งที่ อี พี นี้ไม่ค่อยจะมีบทพูดเลยด้วยซ้ำ แต่เด่นมากครับ ตั้งแต่ฉากไล่เผาผู้คนเลี้ยงปูตอนต้นเรื่อง ฉากระบายอารมณ์กับเซอร์อดัมคนส่งสาร และฉากบุกเดี่ยวไปบัตสโตนเพื่อเป็นเหยื่อล่อ เก่งและเท่จริงๆครับ สมแล้วครับที่เป็นผู้ครองดาบดาร์คซิสเตอร์ และยิ่งฉากที่ลากครึ่งตัวของแคลปฟีดเดอร์ออกมาจากถ้ำพร้อมเลือดที่ท่วมตัวเนี่ย คือเท่จริงๆครับ เท่จนไม่รู้จะเท่ยังไงแล้วครับ โอเคครับสำหรับความรู้สึกหลังจากดูซีรีส์ อี พี ที่สาม ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้คือทำได้เพียงภาวนาให้ถึงวันจันทร์เร็วๆครับ อยากดูต่อแล้ว เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ